ทุกคนเห็นแบบแดดแบบนี้นี่ก็คือ 19 องศานะคะ ตอนนี้
Has been pretty durable in his career, but if something happens there,
สวัสดี ค่ะทุกคน วันนี้นะ คะ เราก็
Tony Pollard, I believe, has top 10 running back upside.
จะไป
So you don't necessarily have to take the handcuffs for your team, but just take the highest upside handcuffs is, I guess, the point.
Asian Store ที่นี่แล้วก็ พรุ่งนี้ จะไปทำอาหารให้แม่ แฟนนะคะ ส่วน วันนี้เราก็เพิ่งตื่นเหมือนกัน
Yeah, I love that.
เราจะพาทุกคนไปดูห้องใต้ดินที่เราอยู่นะคะ ก็คืออันนี้เป็นบ้านที่เราเช่าอยู่นะคะ ตอนนี้ ก็คือเป็นอย่างนี้เลย ให้ดูเครื่องซักผ้านะทุกคน เครื่องซักผ้าที่นี่ก็คือแปลกมาก อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ ก็จะมีเป็นแท้งเป็น อันนี้คือเครื่องอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นท่อน้ำ อันนี้จะเป็นเครื่องอบผ้านะทุกคน แล้วทุกคนดูคือสามีอ่ะ อบผ้าให้เจ้าวันเนี้ย แล้วดูน้องลิงห้อยชะอันนี้เรากำลังจะไป store นะคะ ชื่อ Tiger Store นะคะ นี่ค่ะถึงแล้ว จะให้ทุกคนดูขนมที่นี่นะคะ แล้วว่าไอศครีมที่นี่แพงนะคะ อีกที่หนึ่งถูกกว่านี้มากเลยทุกคน เราจะให้ทุกคนดูเลรสชาติเป็นแตงกวาดองนะคะ คือแบบแปลกมากไม่เคยเห็นเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นรสบาร์บีคิวซอสนะคะ ที่นี่ก็คือจะมีเลรสแปลกๆที่แบบมันไม่ค่อยอร่อยอ่ะทุกคน อันนี้เรากำลังจะไปห้างอีกที่หนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราจะซื้อไก่นะคะ แต่ว่าไก่ไม่มีนะคะ อันนี้เรากำลังจะไป Asia Store นะคะ เป็น store เล็กๆอะทุกคน เดี๋ยวดูนะว่ามันเล็กมากจริงๆ นี่นะทุกคนชื่อ Tim Tom Asian นะคะ อันนี้ส่วนร้านข้างๆจะเป็นร้านชาไข่มุกนะ อร่อยมาก มีของไทยด้วยนะทุกคน อุ้ยมีอันนี้ด้วย เราไม่น่าซื้อมาเลยเราอุตส่าห์ซื้อมาจากไทยอ่ะ เราจะซื้ออันนี้ไปลองกันนะคะ มีพริกเยอะนะคะ ตรงนี้ จะเป็นพริกต่างๆ มีบัวลอยด้วย อุ้ยบัวลอย มีชาไข่มุก อันนี้เป็นมุกเบบี้ มีโกปีด้วยนะคะ กาแฟเน็ตกาแฟ เราจะซื้อปลากระป๋องนะคะทุกคน เราจะซื้อสัก2กระป๋อง อันนี้จะเป็นปลากระป๋องของฟิลิปปินส์นะคะ มีหลายยี่ห้อมากเลย อันนี้จะเป็นพวกเส้นต่างๆนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วด้วย มีครกด้วยนะคะ ครกเล็กครกใหญ่ นี่จะเป็นมาม่านะคะ ส่วนมากจะเป็นมีของเกาหลีนะคะ ทุกคนของไทยไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็จะเป็นเส้น เป็นแป้ง เป็นอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นของเกาหลี อันนี้จะเป็นของไทยบ้านเราแล้ว อันนี้เป็นคนอหมู คนอไก่ แต่ถ้าห้างเอเชียจะมีคนอไก่ แต่ว่าห้างของแคนาดาจริงๆอ่ะ จะมีแต่เป็นคนอวัวนะคะ อันนี้เราจะไปอีกห้างหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ชื่อวอลมาร์ทนะคะ อันนี้คือจะเป็นละแวกห้างนะคะทุกคน นี่นะคะเป็นห้างอีกห้างหนึ่งที่เรามานะคะ ชื่อ วอลมาร์ท ทุกคนที่นี่มี M&M แบบหลายรสมากเลย เราชอบกินอันนี้มากทุกคน เป็นแบบช็อกโกแลตด้านในอ่ะแบบอร่อยมาก วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะทุกคน แล้วแบบคนค่อนข้างเยอะนะคะ เยอะมาก อุ๊ยอยากลองอันนี้จัง KitKat นะคะ เอาไว้แบบว่ารอเรามาอีกทีหนึ่งนะทุกคน ถ้าแบบคนไม่เยอะหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะแบบถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้คือคนค่อนข้างเยอะเนาะ ทุกคนนี่คือครัวซองใหญ่มาก $6เองนะคะ แล้วคือได้เยอะมาก เป็นขนม อันนี้จะเป็นพีช บลูเบอร์รี่ แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ที่ลูกใหญ่มาก นะคะทุกคนเรากำลังจะไปบ้านป้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามีทำอะไร What are you doing, baby? Nothing. อันนี้เป็นกล่องอะไรของลุงก็ไม่รู้น่าจะเป็นแบบเอกสารเก่าๆนะคะ ทุกคนเราจะเข้าไปหาอะไรกินในบ้านนะคะ ดูสามีมอง
Darlene, hi Darlene.
<laughs> อันนี้นะคะมี
How are you doing?
ข้าวโพด I'm good. How are you?
Good, good, good.
อันนี้เป็นเบอร์เกอร์อันนี้ อันนี้นะคะทุกคนก็เป็นจานของเรานะคะ แล้วก็จะมีเบอร์เกอร์ ข้าวโพด ไส้กรอก แล้วก็ไก่ทอดนะคะ แล้วก็มีสลัดนะคะ ของเล่นฝรั่งหนึ่งนะคะ คือเป็นใบไม้อันเล็กๆ แล้วก็มาเป่า แล้วก็ไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้น
Just grind them up.
How about this?
Yeah.
To me? Yeah.
But also, apparently some of them
Dad, do it more. Dad, do it more.
Maybe they should be grateful we had TV.
อันนี้ค่ะเป็น apple crisp แล้วก็ไอศกรีมนะคะ ตอนแรกคือกะว่าจะไปเอาแค่ไส้กรอก แต่กลับมาคือ two three Wow!
Here's to 2021.
Yeah, 21.
Many happy dreams for everybody.
Yeah, cheers. Cheers. อันนี้ก็หมดแล้วนะคะหนึ่งวันของเรา
Evidence.